สบายดีครับพี่น้องป้องปายครับ ตลาดช่องตาอูมื้อนี้บ่เงียบเหงาเด้อครับ คนหลายครับ คนหลายอยู่ ช่วง ช่วงเกี่ยวข้าวครับ ช่วงเกี่ยวข้าว คนก็ยังมาหาซื้อแนวอยากแนวกินครับ ช่วงหน้าเวียกครับช่วงนี้ พี่น้องก็มากันหลายครับ ผมนี่ก็ข้ามมาในเขต สปป.ลาวแล้วครับ ไปเราก็สินั่ง นั่งรถสามล้อครับลงไป โอ้ ส่วนมากย่างครับ พู้นเพิ่นย่าง พู้นพู้นเบิ่งเพิ่นย่างครับ พู้นเพิ่นพากันย่างเอา เออ มันก็บ่ไกลครับก็ก็โอเคเป็นตาย่างอยู่ ไป ไปหาน้องคือเก่าล่ะครับ คนดัง
มาพี่เด้อมาทางพี่เด้อสามคนห้าบาทได้ไหมมามามา
น้อง น้องข้อยดังแล้วจั่งว่าไผมมาก็มีแต่ถ่ายน้องข้อย
สวัสดี
หวัดดี <laughs> โอ้ ใกล้ๆแฮ่งงาม เข้าแล้วล่ะบ่
ยังสิเกี่ยวเกี่ยวหั่นแหละจะมาพาพื้นมามันฝนตก
อ๋อ
แม่แม่นชี้เด้อแม่น
สิย่างเอาผมบ่
เอาเสียงไปเดี๋ยวให้เชิญ
มาตองขี่รถ
มามาขี่รถบัสหาฮะ
ขี่รถหมดนั่นมา
ห้าก็เบิดตัว
บ่บ่ท่า
ไม่ว่าไฟอ่ะ
บ่บ่ไปรถแป้งไปหาพวกนะบ่ท่าหัวดอกพยาบาล <laughs> เออ
โอ้ยเล่าเดี๋ยวละหมาดละหาเนาะ
ผู้ใดมาก็มาขี่นำน้องเด้อครับ เด้อน้องแป้งครับ นี่ผมได้มาเป็นเดือน โอ้ยหลายเดือนแล้วครับ คนงามที่สุดนะครับ ในวินนี่ครับ
เฮ็ดงานได้เฮ็ดงานอยู่บ่
เออท่านี่ล่ะเร็วๆ
ว้ายอันอาคอยตัวนี่
มาได้น่ะ
เอ๋
เฮ้ยล่ะเฮ้ยเสิน
เอาไปไว้แล้ว
ไปไหมล่ะ ไป โอ้ส่วนมากเพิ่นก็ย่างเอาครับ ส่วนมากก็ย่างเอาทางพุ่น
ฝนตกอยู่ว่าทั้งบาท
โอ้คือกันน่ะอันมันครึ้มไปหมดเอาโลดอะช่วง
เอ็นเกี่ยวเขายังไม่ได้เกี่ยวเก็บไป
รู้สึกว่าคนหลายได้มื้อนี้
ฝากเพลงนี้มามากับสายลม ฝากมาด้วยความคืนคม ถึงคนที่จากบ้านนา น้องไปอยู่สายหลายปีบ่มีข่าวมา อ้ายหลงพะบงคอยท่า โทรหาก็บ่หับสาย ฝากเพลงนี้มาตามสายลมผ่าน ผู้บ่อายทรมานสมสารแทบใจสลาย เมื่อได้หูข่าวเรื่องราวทั้งเฟซทั้งไลน์อ้อมแขนน้องมีผู้สายลืมอายหรือยังควันตา หากว่าน้องได้ดีมีสุข อย่าลืมคนทุ
โอ้ยมาแต่ไสครับเนี่ย
กข์ อย่างอายให้ ปริญญา
อุบาทคือมาไกลแท้
น้อง คงลืมแล้วลืมแก้วแมงแคง
เอ้า ได้ละ
แมงดา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้นอนคอนโดโซฟา
ยุก
ตำแหน่งดาราอย่าลืมบ้านเฮา
ไปครับ
ฝากเพลงนี้มาเป็นครั้งสุดท้าย
อ่ะพยาบาล
แชทหาได้เด
ไปครั้บเลาะเลาะเบิ่งตลาด
อขวัญใจ อ้ายยังหักน้องคือเก่า
ตลาด
บ่คิดเปลี่ยนไป
ส่องตะอูครับมื้อนี้
ในคำสัญญา
มื้อนี้ผมมา กับติ๊บข้าวครับติ๊บข้าวใหญ่ อู้นทางลงไป สปป.ลาวครับ เพิ่นครับหม้องเพิ่นเฮ็ดตลาดใหม่ <coughs> เพิ่นครับหม้องเพิ่นสิเฮ็ดตลาดใหม่พู้นอยู่พู้นครับ เห็นโครงเหล็กอยู่หั่นครับ เนี่ยก็สิย้ายลงไปพู้นเด้อครับบัดนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งตลาดครับ <coughs> ส่วนมากก็เป็นกบครับ กบนาครับ
นี่ได้ไหมเลือกซ้ำนี่น้ำ เอาเครื่องหนึ่ง
กบกบกบ
ครบแล้วค่ะครบแล้วแปดสิบบาทค่ะ
โลละแปดสิบบาทครับกบ
คือประมาณคอยแน่นี่
แปดสิบบาทกบกบ ก็บ่ค่อยหลายครับบ่ค่อยคึกคักเพราะว่าเพิ่นยากเวียกครับเพิ่นยากเวียกยากเกี่ยวข้าวอุ้ยกะปู ปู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 ๊ยปูใหญ่ปูงามอันนี้ปูหยังเขาเอิ้นปูหยังปูขนปูขนปูหินบ่แม่นเนาะปูขนบ่โอ้ยโลเท่าใดร้อยสามสิบครับปูขนบู๊ยคือแต่แซ่บปูขนปูขนไปย่างเข้าไปเบิ่งในตลาดมีหยังครับในตลาดมีอะไรหอมกล้วยปิ้งปูขนขายหยังผู้สาว ขายหลายอย่างอุ้ยตัวนี้น้องเบลสาวลาวน้องเบลสาวลาวคนสวยเข้าแล้วล่ะบ่เบลโอ้ยดีใจนำเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้ยคึกคักครับตลาดเบิ่งอะไรโอ้เฮ็ดสุดบ่อืมอ่ะเอาไปเบิ่งอีกครับส่วนมากก็จะเป็นปูครับโอ้ยผักกะแยง สาวขายปูครับ สาวงาม โอ้ช่วงช่วงนี้ปูหลายครับ ปูหลาย